โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมดนเลบานอนนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ OUT SCHOOL นะครับซึ่งก่อนอื่นนะครับเราเลือกโรงเรียนเลยนะครับทุกคนแต่สำหรับใครที่ยังแต่งตัวไม่เสร็จนะครับทุกคนนี่ตรงนี้นะครับจะมีวงเหลืองๆนะครับนี่เหลืองเหมือนฟันพวกมึงอะนะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่เราก็สามารถเข้าไปแต่งตัวได้พอหล่อแล้วเนี่ยเรามาเลือกโรงเรียนตรงนี้นะครับทุกคนซึ่งก็จะมีสองโรงเรียนนะครับเซิร์ฟเนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์เป็นโรงเรียนแบบคนรวยเลยเห็นมัสยิดไหมแบบโอ้โหหรูหราหมาเห่าโอ้ยแต่กูไม่เอากูไม่เอากูไม่ไปนะครับผมลูกคนจนนะครับโรงเรียนวัดนะครับทุกคนไปนี่เห็นไหมเขาให้ของมาประมาณนึงเลยนะครับผมโอ้โหตอนมืดไม่ค่อยชอบเลยนะครับเดี๋ยวผมปรับเป็นตอนเช้าแป๊บนึงนะครับคนดูก็เราสามารถกด เอฟ เจ็ด ปรับเวลาได้นะครับผม นี่เอาบ่ายหรือเช้าดีเอาเช้าแล้วกันนะครับผมโอเคช่วงเช้าๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมพาเดินดูโรงเรียนก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาเดินแบบทีละนิดทีละนิดนะครับทางขวานะครับจะเป็นพาวรถเบิกรถนะครับอันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนไทยๆนะครับก็จะมีแบบ อะไรไทยๆอยู่นะครับน่ะ นี่นะครับผมสำหรับโรงเรียนไหนที่ประตูพังนะครับกดเอาไม้นี่ตรงนี้นะครับผมเข้าไปซ่อมประตูตรงนี้นะครับผมสำหรับโรงเรียนที่ประตูพังนะนี่แต่โรงเรียนเราประตูไม่พังนะครับเพราะว่ายังไม่มีใครมาบุกนะครับทุกคนเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะเปิดเออตอนประมาณหนึ่งทุ่มนะครับของวันที่ผมจะลงคลิปนะครับคนดูซึ่งใครอยากเล่นมาเจอผมนะครับเดี๋ยวผมมา stream นะครับคนดูนี่โรงเรียนไทยก็จะมีแบบอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนนี่นะครับเป็นเตียงโรงพยาบาลของโรงเรียนไทยนะครับผมเนี่ยมีพวกน้ำพริกปลาทูมะเขือปอแปะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออบแอนอาบน้ำท่าวัดด้วยนะครับทุกคนซึ่งของเนี่ยจะให้มาเป็นเออสองอย่างนะครับเป็นไม้กับมีดนะครับทุกคนซึ่ง damage เนี่ยก็แรงพอประมาณนะแล้วก็ตังแล้วก็เงินอะไรพวกนี้นะครับกาชา new player กาชารถเดี๋ยวเราเปิดกาชารถกันเลยดีกว่านี่สามคันนะครับมีให้สุ่มนะครับสามคันนี้นะครับได้คันไหนก็เอาคันนั้นโอเคผมได้คันนี้นะครับซูเจลนะครับผมไม่รู้อ่านว่าอะไรนะยาชุบนะครับเกาะอะไรนะครับเต็มที่นะครับผมแบบ unlimit นะครับสามารถเล่นได้แบบไม่มีวันแบบหมดนะครับทุกคนเออนี่ได้รถมาหนึ่งคันได้ปูนมาหนึ่งถุงนะไม่รู้ให้มาทำไมนะครับผมปูนหนึ่งถุงเนี่ยซึ่งอันนี้ก็เป็นการเรียนเอา อี เอ็กซ์ พี นะครับผมในนี้นะเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นการเรียนเอา อี เอ็กซ์ พี นะครับแต่ผมแบบไม่ใช่เด็กนักเรียนนะผมผมเป็นเด็กนักเลงนี่อันนี้ก็จะเป็นตู้นะครับนี่เก็บของได้นะครับเก็บยงเก็บยานะครับนะครับนี่ยาผมนะครับอันนี้เป็นตู้เก็บของนะครับส่วนโต๊ะ craft นะครับ ตอนนี้มีแค่อาวุธแบบบวกหนึ่งถึงบวกห้าเท่านั้นนะครับของเนี่ยยังไม่ได้เอาลงมาเยอะมากมายนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับของเล่นทั่วไปเนี่ยฟาร์มรอบเดียวตีได้ สองสาม ทีนะครับผม test มาแล้วนะครับทุกคน เอ ที เอ็ม อะไรอยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนนี่แล้วก็อันนี้ เอ็น พี ซี แลกเกรดแลกอะไรนะครับผม มันจะเป็นระบบเลเวลนะครับซึ่งฆ่าคนน่ะจะได้เลเวลเยอะกว่าเออการเรียนนะครับทุกคน คือเน้นให้นักเรียนฆ่ากันนั่นแหละอันนี้ก็เป็นตู้แลกแฟชั่นเป็นอะไรไปนะครับผมซึ่งอันนี้นะครับจะเป็นที่ warp ไป airdrop นะครับทุกคนนี่ที่ airdrop เดี๋ยวผมจะพา warp ไปดูนะครับนี่ จะแบบโอ้โหหรูหราประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็จะมี airdrop มาเล่นมาให้เราเล่นนะครับแต่ตอนเวลาเนี้ยมันยังไม่มี airdrop นะครับตอนคืนเนี้ยอาจจะมีนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นกันนะครับสำหรับใครอยากเล่นลิงก์ดิสอยู่ด้านล่างนะครับทุกคนอันนี้ก็จะมีโต๊ะ craft อีกหนึ่งอันกับที่เรียนนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นแมคโดนัลล์ของไทยนะครับ ของโรงเรียนไทยนะครับทุกคนนี่มีร้านค้าขายของเนี่ยมีส้มตำนะครับใครเบื่อส้มตำอยากหม่ำส้มตีนก็ไปกระทืบโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งได้นะครับทุกคน ประมาณนี้แล้วก็มีร้านแต่งแต่งตัวนะครับเสื้อผ้าในนี้นะครับผมในโรงเรียนนะครับ นี่มีกาแล็กซี่นะครับ เดี๋ยวจะเอาโต๊ะบาคาร่ามาใส่นะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเออคนที่สำหรับยืนที่หนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวทุกคนจะมากดขอพรรายวันตรงนี้นะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับสำหรับโรงเรียนโอเค อันนี้สำหรับโรงเรียนวัดนะครับทุกคนนี่ ก็จะแบบดูเก่าๆแก่ๆหน่อยนะครับทุกคน โอเคสำหรับใครที่ดูคลิปนี้มาถึงตอนนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปรับของตามสตรีมเมอร์มานะครับซึ่งถ้าใครดูไม่ถึงเนี่ยก็จะอดไปนะครับผม เพราะว่าผมไม่ได้บอกตอนต้นคลิปนะครับโอเคนะครับสำหรับใครที่ตามผมมานะครับนี่กดรับของสตรีมเมอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนเลือกได้เอาหนึ่งอย่างนะครับนี่นะครับซึ่งไอเนี้ยจะแรงเท่ากับมีดเออมีดบวกบวกสองบวกสามนะครับผมนี่เลือกได้หนึ่งอย่างส่วนใหญ่ผมชอบเล่นมีดนะครับผมเล่นมีดโหดนะครับคนดู โอเคมาเดี๋ยวเรามารีวิวระบบภายในไอ้นี่ก่อนเลยนะครับเขาให้ยศแอดมินผมมาด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวก่อนอื่นผมไม่มีบอกขออนุญาตเสกเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวให้อาวุธก่อนนะครับผมนี่สนับหมัดเหล็กนะครับผมผมเสกมาก่อนเลยแล้วก็มีดบวกห้ากับ ไม้บวกห้านะครับ เราต้องพร้อมนะครับ โอเคผมมีมีดบวกห้ากับไม้บวกห้าอยู่ในตัวแล้วนะครับทุกคน เออผมลืมบอกนะครับทุกคนสำหรับใครอยากใส่ชุดนะครับกด เอฟ สี่ นะครับทุกคนเออ นี่นะครับผมมันจะถอดชุดใส่ชุดนะครับซึ่งเราสามารถเลือกได้นะครับแต่ตอนนี้เราอยู่ปีหนึ่งก็ใส่ใส่ได้แค่ชุดเดียวนะครับชุดปีหนึ่งจะเป็น นี่นะครับผมเป็นชุดอย่างนี้นะครับทุกคนอ่ะโอเค ไหนๆเราก็มีเออมีดบวกห้ากับไม้บวกห้านะอันนี้สมมุติว่าผมมีนะครับผมนี่ เราก็จะสามารถ คือระบบเซิร์ฟเนี่ยเออมีดอะมีดกับไม้อะแรงเท่าๆกันนะครับเน้นความเท่าเทียมนะครับทุกคน skin เนี่ยเพิ่มความสวยแล้วก็ความสามารถนิดหน่อยนะครับย้ำนะครับนิดหน่อยนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะเรียน skin นะครับผมกดเรียน skin นะครับนี่เรียนให้หมดเลยนะครับนี่เนี่ยมีหลายอันนะครับเดี๋ยวเรียนให้หมดแล้วเดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะครับว่าการใช้ระบบ skin น่ะใช้ยังไงนะครับคนดูนี่เดี๋ยวเราใช้หมดเลยไม้เมยสนงสนับมีดเมิดนะครับ เออคำทรงคำสร้อยมาหมดนะครับเดี๋ยวเราใช้หมดแล้วเดี๋ยวเรามา set skin ให้ทุกคนดูนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะ set skin ให้ดูนะครับ นี่ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับสมมุติผมมี skin นั้นเนี้ยผมอยากใช้อันเนี้ยผมก็กดใช้นะครับทุกคน นี่นะครับผม ไม้ของผมนะครับไม้บวกห้าของผมมันก็จะกลายเป็นไม้โอนินะครับนี่เป็นแบบนี้อ่าเดี๋ยวผมลองใช้กับมีดนะครับทุกคน นี่นะมีดเราเลือกได้นะว่าเราอยากใช้มีดไหนผมอยากใช้คาเค้นอะไรอย่างเงี้ย นี่นะครับผมกลายเป็นมีดคาเค้นละสนับนี่มีสนับโอนิอยู่นะครับนี่ โอเคกดใช้เลยนะครับนี่ กลายเป็นสนับโอนี้แล้วนะครับทุกคนซึ่งเอออาวุธที่จะเรียนใช้ skin ได้เนี่ยก็ต้องเป็นอาวุธบวกห้านะครับทุกคน เออซึ่งบวกห้าเนี่ยก็ไม่น่าจะยากมากนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ โอกาสติดมีให้เห็นนะครับทุกคนโอเคเนี่ยสนับโอนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคน ต่อยไปเนี่ยโอ้โหน่าจะตายได้นะครับนี่ นะครับผมเฟี้ยวๆนะครับแล้วก็แบบเป็นพวกมีดอ่ะเออสนับไม่ค่อยเห็นแบบพวกเอฟเฟกต์เท่าไหร่นะครับนี่ อันนี้นะครับจะมีเอฟเฟกต์นิดนึงนะครับตรงหัวหัวคิ้วนะครับผมนี่ เออซึ่งผมแบบปรับภาพไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นตอนฆ่าตายอาจจะมีแบบเฟี้ยวๆก็ได้นะครับ อันนี้เป็นมีดขาเค้นเนี่ยเห็นปะ โอ้ดูอย่างเฟี้ยวนะครับทุกคนประมาณนี้เลยสำหรับระบบ skin ของเซิร์ฟเวอร์นี้นะ ก็คือมีดบวกห้าอะไรบวกห้าเท่ากันนะครับแต่ว่าอาจจะต่างที่ skin นะครับคนดู แล้วก็เพิ่มแบบความสามารถพิเศษนิดหน่อยนะครับอย่างเช่นเจาะเกาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวไปดูอีกโรงเรียนหนึ่งเลยดีกว่านะครับทุกคน อีกโรงเรียนหนึ่งนะครับจะอยู่เออเป็นแถวแถวกาลาดคาสิโนนะครับทุกคนเนี่ยตรงเนี้ยนะครับหัวโค้งตรงนี้นะครับทุกคน นี่ โอเค ซึ่งสำหรับต่างโรงเรียนนะครับไปบุกกันนะครับจะแบบกด E ที่เออประตูนะครับแล้ววางระเบิดได้เลยนะครับแบบนี้นะครับผมแต่ไม่แน่ใจผมมีระเบิดมันวางให้เปล่านะครับมันน่าจะวางให้นะครับ นี่นะครับผมมันไม่พบระเบิดของเราผมไม่มีระเบิดนะครับโอเค นี่ก็เหมือนโรงเรียนเอ่อวัดเลยนะครับทุกคน เหมือนกันเลยนะครับซ่อมประตูซ่อมอะไรคือเหมือนกันเด๊ะๆนะครับไม่มีข้อได้เปรียบเสียเปรียบนะครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะครับผมหลังกาลาคาสิโนนะครับจะเป็นระบบฟาร์ม auto นะครับก็คือฟาร์มแบบได้ของอย่างเยอะผมบอกเลยนะครับนี่ ตรงนี้นะครับเป็นขุดไอหัวนี่นะครับผมเป็นหินแล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับ อีกที่หนึ่งจะเป็นตรงนี้นะครับสำหรับฟาร์มคริสตัลนะครับเป็น auto นะครับทุกคน ก็คือกดแล้วก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้นะครับผม กิจกรรมในเซิร์ฟก็จะมีซ่อมไฟมียึดจุดมี airdrop อะไรนะครับแล้วแต่เวลานะครับแล้วแต่ผู้เล่นว่าเยอะไม่เยอะนะครับผมเออประมาณนี้นะครับ ซึ่งโอ้ของในเซิร์ฟเนี่ยได้ใช้แน่นอนนะครับฟาร์มมานะครับได้เอาไปตีมีดบวกนะครับแล้วก็เซิร์ฟจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับทุกคน โอเค เหลืออะไรอีกไหมเนี่ยเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนกลาง map อันนี้เป็นวงปูนนะครับเนี่ยที่มันเป็นรูปหัวกะโหลกอันเนี้ยก็คือเป็นวงปูนนะครับสามารถมาตีแล้วก็จกกันได้นะครับในนี้ อืม เพราะว่าแบบปูนอ่ะมันต้องใช้ในการตีอาวุธนะครับผมตีอาวุธบวกนะครับสำหรับใครมาก่อนก็จกก่อนได้เลยนะครับทุกคน นี่นะครับผมเป็นแบบ แบบไม่ต้องเล่นมินิเกมนะครับเป็นแบบจกได้เลยนะครับทุกคนแต่ก็ระวังแบบโรงเรียนอื่นมาแค่นั้นเองนะครับทุกคน ถ้าโรงเรียนเราคุมตึกปูนเนี่ยก็สบายๆชิวๆนะครับผมแต่ว่าต้องใส่ช็อปจกปูนนะทุกคน โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครอยากเล่นเดี๋ยวมาเจอกันคืนนี้นะครับผมประมาณหนึ่งทุ่มนะครับผมเดี๋ยวผม stream ด้วยนะครับทุกคนโอเคแล้วเจอกัน let's go นะครับผม